สวัสดีครับ BNG Estate Class นะครับคลาสสำหรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เริ่มต้น ไปจนถึงนักพัฒนารายย่อยครับ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกของ บี เอ็น จี เรานะครับ แล้วก็มีสาระความรู้แถมให้มาด้วยในใน อี พี แรกแรกนี้นะครับงั้นเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับสมาชิกของผู้ที่จะมาให้ความรู้ทั้งสามท่านก่อน อันดับแรกเลยก็เป็นพี่บอมเนี่ยนะครับที่นั่งพูดอยู่ตรงนี้นะครับ จะให้สาระความรู้กับเอ่อเกี่ยวกับนักพัฒนารายย่อยนะครับ แต่ถ้านายหน้ามืออาชีพนี้ก็อีกสองท่าน คนแรกครับเป็นใครเอ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ เป็นเจ้าของเพจเอ่อ เอ็น จี Property รวมทั้งเว็บไซต์ เอ็น จี Property Thailand นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในเพจ เอ็น จี Property นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ เอ็น จี Property Thailand นะครับ
อ่าทั้งสามท่านนะครับก็จะเป็นผู้ให้ความรู้ด้านนายหน้าอสังหาริมทรัพย์จนถึงนักพัฒนารายย่อยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูนะครับ เชื่อว่าจะมีทั้งดูณปัจจุบันนี้ แล้วก็ดู อี พี ที่ต่อๆไป แล้วก็สงสัยว่าเราเป็นใครแบบไหนยังไงก็เข้ามาดูโปรไฟล์เราได้นะครับ เข้ามาดูผลงานของพวกเราได้นะครับ ว่าเราทำอะไรมาก่อนนะครับ แล้วมีผลงานอะไร วันนี้ไหนๆก็เป็นคลิป อี พี แรกที่แนะนำตัวกันแล้วกับพี่ทั้งทั้งสองสามกับผมนะฮะวันนี้ให้ความรู้สักหนึ่งเรื่องเนาะพี่กุ้งเนาะก็จะเป็นเรื่องของเอ่อความสำคัญของการมีนายหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำไมต้องมีนายหน้า
อืม
มีขั้นตอนแบบไหนยังไง มีความสำคัญยังไงจึงจำเป็นจะต้องมีนายหน้า
ค่ะ
อ่าอันนี้ขอขอแนวทางกับพี่กุ้งก่อน
ค่ะ
อีกนิดนึงพี่กุ้ง บอกเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับคลิปของเราเป็นสาระความรู้นะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นสาระความรู้แบบเล่าเรื่อง ดังนั้นเพื่อนดูคลิปเราทำไงพี่กุ้ง
อืม ค่ะ
เตรียมปากกากระดาษ
ค่ะ
จดหัวข้อไว้นิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้พี่กุ้งครับถามถึงความสำคัญทำไมเราต้องมีนายหน้า
ค่ะ
และนายหน้าเนี่ยทำอะไรบ้างเบื้องต้นครับพี่กุ้งครับ
อืม ค่ะถ้าประเด็นแรกว่าทำไมต้องมีนายหน้าอันนี้อาจจะให้คุณหนึ่งช่วยชี้นำก่อนและเดี๋ยวกุ้งจะมาบอก
อ่า
อืม
ย่อยๆอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า
ครับผมจริงๆทำไมต้องมีนายหน้าล่ะครับนายหน้าจริงๆตอนเนี้ยสมัยเนี้ยเอ่อการตลาดเนี่ยสำคัญนายหน้าเนี่ยช่วยทำการตลาด
ครับ
อันเนี้ยสำคัญที่สุดอันดับที่สองเลยเนี่ยคือถ้านายหน้าแบบมืออาชีพหน่อย
อืม
เขาจะสามารถแนะนำราคาอ่าในการแข่งขันตลาดได้หรือเราควรจะตั้งราคาไหนที่เหมาะสมกับราคาตลาด
อืม อืม
ครับผมแล้วก็อีกอีกอันหนึงก็คือว่าการคำนวณต่างๆนะครับทั้งค่าใช้จ่ายวันโอน แล้วก็คำนวณเกี่ยวกับที่เราติดแบงก์อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสรุปยอดได้ว่าอ่าหลังจากขายไปแล้วเนี่ยเราควรจะเหลือเท่าไหร่
อืม
อ่าอันนี้อันนี้สำคัญเพราะว่าบางท่านอ่ะต้องการเหลือเงินบางส่วนเพื่อไปใช้ประโยชน์
ค ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกหัวข้อหนึ่งแล้วก็อีกอ่าอีกความสำคัญหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สำหรับการเป็นนายหน้า
อืมครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องเอกสาร
ครับ
ดูแลการโอนกรรมสิทธิ์
ครับ
อันนี้ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะ
อืมเต็มไปหมด
อ่าเอก เต็มไปหมด นายหน้าเองยังโดนนะครับจริงๆแล้ว
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวเราค่อยขยายให้ฟังว่าเรามีเกี่ยวกับโดนเกี่ยวกับอะไรกับมิจฉาชีพบ้างเนาะ
ครับ ก็ ก็จะประมาณว่า เอ่อความสำคัญของนายหน้าเนี่ยทำไมต้องมีนายหน้าเนี่ยนายหน้าเป็นตัวแทนหลายๆอย่างที่ทำงานให้กับผู้จะขายอ่า
ใช่ครับ เป็นตัวแทน
อี พี แรกสำหรับเพื่อนมาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจถ้าใครดู อีพี
ค่ะ
แรกแต่ถ้าใครกระโดดไปดู อี พี หลังๆก็อาจจะเข้าใจศัพท์บางศัพท์บางคำพูดของคำว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับบางคำเขาใช้คำว่าทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆก็พยายามทำความเข้าใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็สรุปของพี่หนึ่งก็จะพูดว่า กระบวนการไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาขายบางคนเนี่ย
กระบวนการ
เอ่อบางคนเจ้าของทรัพย์เข้าใจว่าทรัพย์ของตัวเองนั้นดั่งทอง
อืม
ตั้งโอเวอร์ไปบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นนายหน้าเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่
ใช่ค่ะ
เอ่อทำให้ผู้จะขายหรือเจ้าของทรัพย์รู้ว่าราคาที่เหมาะสมของคุณคือยังไงเท่าไหร่นะครับแล้วก็กระบวนการไปสู่ขั้นตอนการโอนจนคุณรับเงินน่ะนั่นเป็นเป็นหน้าที่ของนายหน้าเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้หันมาถามพี่กุ้งบ้าง
ค่ะ
เมื่อกี้ถามผิดคนไปถามพี่กุ้งก่อน บอกแล้วนะรายการเราเป็นรายการเล่าเรื่องนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็พยายามดูแล้วโน้ตไปด้วยจดไปด้วยจะดีนะครับทีนี้กลับมาถามพี่กุ้งแทนที่จะถามพี่หนึ่งก่อนเมื่อสักครู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
<laughs> โอเคทีนี้ทำไมต้องมีนายหน้า
ค่ะ
มันมีกี่ขั้นตอน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยความสำคัญมันยังไงนะพี่กุ้ง
ค่ะ จากที่ว่าทำไมต้องมีนายหน้า จากที่คุณหนึ่งพูดไปเบื้องต้นทุกอย่างที่หลายกระบวนการเนี่ยนะคะก็เพื่อเราอ่ะจะได้ลดปัญหา
อืม
อ่า ไม่ว่ากดราคาหรือปัญหาเรื่องเอกสารทุกอย่าง
ครับ ครับ
พอดีของของของการทำงานของเราเนี่ยก็แยกได้เป็นเจ็ดประเด็นนะคะ
อืมครับ
หัวใจอันดับแรกข้อหนึ่งก็คือเรื่องจรรยาบรรณการทำงานต้องมีเรื่องจรรยาบรรณ
ครับ
ทุกฝ่าย
ทุกฝ่าย
นะคะส่วนลำดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำเรื่องราคา
อืม
ที่ว่าเราจะขายอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่
ครับ
นะคะส่วนข้อสามเนี่ยจะเป็นการวางแผนการตลาดนะคะแล้วก็ส่วนที่สี่ก็จะเป็นเครือข่ายนายหน้า
อืม
อืมครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะเจาะลึกไปทีละข้อทีละข้อ
ครับ
ส่วนอันดับที่ห้าเนี่ยเราก็เป็นเกี่ยวกับการคัดกรองผู้จะซื้อ
อืม
ค่ะส่วนอันดับที่หกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าผู้จะขายหรือผู้จะซื้อเนี่ยก็สามารถปรึกษาเราได้หลายๆประเด็นนะคะส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลหรือว่าสิทธิประโยชน์ของผู้ซื้อและผู้ขาย
ครับ ครับ อืม
นะคะประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ โอ้มีด้วยกันเจ็ดข้อนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับ
ค่ะ
สำหรับการ มีความสำคัญสำหรับนายหน้านะที่ที่
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเจ็ดข้อหลัก
ใช่ค่ะ
เจ็ดข้อหลัก
เจ็ดข้อหลัก
ที่เราคิดว่ามัน
ทีนี้
ใช่ครับ
สำคัญนะคะ
ทีนี้ต้องมาขยายความให้เพื่อนๆของเราบ้างแล้วล่ะในเจ็ดข้อเนี่ยในแต่ละหัวข้อก็ต้องขอคำแนะนำจากพี่ทั้งสองแหละนะครับว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีคำอธิบาย
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ในความหมายแต่ละหัวข้อยังไงข้อที่หนึ่งใครใครเอ่ย
อ่า
ก็ต้องเป็นเป็นคุณหนึ่งก่อนละกันนะคะ
จรรยาบรรณ อ่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งจรรยาบรรณของนายหน้า
ครับได้ครับ
ค่ะ
จรรยาบรรณครับ
ยังไงครับจรรยาบรรณเนี่ย
จรรยาบรรณของนายหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆแล้วเอ่อก็คืออันดับแรกเลยถ้าถ้าเราพูดนายหน้าถึงอ่า owner เนาะ
ครับ
จรรยาบรรณอันดับแรกเลยก็คือคงต้องไม่บวกราคาเพิ่ม
อืม
เวลาในการซื้อขายเนาะ
ครับ
ท่านตั้งมาเท่าไหร่เราก็ควรจะตั้งในราคาเท่านั้น
ราคานั้น
แต่เราควรจะไปให้คำแนะนำส่วนอื่นมากกว่า
ครับ
ว่าควรจะเอ่อปรับราคาแบบนี้ไหมเอ่อหรือว่ามันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะ
อืม
ค่ะ
อือ
เออคุณต้องจ่ายค่าตรงนู้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
รวมถึงท่านอาจจะติดพวกจำนองติดพวกขายฝากอะไรอย่างนี้เนาะเราอาจจะไปให้คำแนะนำส่วนอื่นมากกว่า
ครับ อืม
ข้อแรกเลยถ้าเกิดว่าจรรยาบรรณก็คงไม่บวกราคาเพิ่ม
ครับ
ข้อที่สองก็คืออ่าตรงไปตรงมา
อืม
เอกสารต้องตรงไปตรงมา
ครับ
อ่าสัญญาเป็นแบบไหนเราก็บอกท่านไปตรงๆว่าเป็นแบบนั้น
อือ
อ่าประมาณนี้ครับ คุณกุ้ง
อืม
ค่ะ
มี
อาจจะเสริมถ้าเรื่องจรรยาบรรณอาจจะเสริมในเรื่องการทำงานโคกับเพื่อนด้วย
อ่า
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอยู่
ได้ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญถ้าเกิดพูดถึงอ่าใน
อืม
ค่ะ
หน้าชนในหน้าเนาะอ่าเดี๋ยวให้พี่กุ้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนงานงานถ้าเรื่องจรรยาบรรณเกี่ยวกับทำงานร่วมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องเอ่อ คุยกันเรื่องกติกาให้ให้เรียบร้อย
อืม
ครับ
จะได้ไม่มีผลเสียกันภายหลังหรือผิดใจกันง่ายๆนะคะ
อืมอันนี้ก็
อืม
ค่ะ
สำคัญ
ค่ะ
พี่บอมคิดว่ามีเพิ่มอีกไหมครับ
ผมก็โอเคครับในในในเรื่องของจรรยาบรรณเดี๋ยวผม
ค่ะ
ขมวดให้เพื่อนๆนะเพราะว่ารายการเราเราเราคือการเล่าเรื่องนะเพื่อนๆก็ต้องฟังแล้วก็แยกหัวข้อหัวข้อในการ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
อธิบายความให้เพื่อนๆนั้นจดหรือโน้ตตามไปด้วยนะเมื่อกี้พี่หนึ่งให้คำนิยามว่าบางทีเนี่ยเรื่องของจรรยาบรรณ
ค่ะ
ครับ
นะครับหลายๆคน ต้องบอกว่าในหน้าที่อาจจะไม่ได้เรียนมานะครับ
อืม
อืม
ไปเจอ เจ้าของทรัพย์ หัวข้อที่หนึ่งพี่พี่พี่หนึ่งบอกว่าไม่บวกราคาเพิ่ม
ใช่ครับ
อืม
อ่ะถามถามเลยครับสาเหตุของการไม่บวกราคาเพิ่มเพราะอะไรพี่หนึ่ง
ก็คงได้ค่าคอมไม่พออันดับแรกเลยแต่จาก
อืม ครับ
จากความคิดเห็นส่วนตัวเนาะจากที่เห็นเห็นในในหลายๆคนทำกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คงประมาณว่าเหมือนทรัพย์สิบล้านค่าคอมสามแสน
อืม
ก็กลัวว่าจะต้องแบ่งกับเพื่อน
อืม
เกิดความโลภ
อ่ามันก็เหลือประ
อืม
<laughs>
มาณแสนห้าหรือคนละแสนถ้าเกิด
อืม
อ่าครับ
สามคน
ค่ะ
โลภอยากได้เพิ่ม
ครับ
ค่ะ
ก็ไปบวกเป็นสักสิบเอ็ดสิบสองล้าน
ครับ
ค่ะ
อ่า
ผลเสียเกิดขึ้นกับใครครับทีนี้
อ่าเกิด
ผู้จะขาย
ผู้
จะจะ
ค่ะ
จะขาย
ขาย
ครับ
อืม
กะแบบว่าได้ทีเดียวเป็นล้านสองล้านเลย
อืมครับ
อืม
จริงๆแล้วการทำงานเป็นนายหน้าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นความจริงใจมากกว่า
ครับ
ถ้าเราอยากจะเดินระยะยาว
อืม ค่ะ
นี่ถ้าเกิดเจ้าของทรัพย์มาเจอคลิปนี้เนี่ยอ๋อโอเคเลย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอย่างที่พี่พี่กุ้งพูดกับพี่หนึ่งพูดนะครับก็ ก็ต้องบอกว่าเคสเนี้ยก็สำคัญ
สำคัญครับ
บางทีทรัพย์มันสิบล้าน นายหน้าไปบวกเป็นสิบเอ็ด สิบสองล้าน
ค่ะ
อืม
แล้วไปเจอสัญญาที่เป็นสัญญาเปิดด้วยนี่พูดล่วงหน้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆฟังตรงนี้สัญญาเปิดสัญญาปิดคืออะไรอีกไปเจอสัญญาเปิดอีกนะครับแล้วก็โอ้ยบอกผ่านทุกๆในหน้าเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าลูกค้ามาซื้อแทนที่จะรู้ราคาที่สิบล้าน
อืม
ค่ะ
กลายเป็นว่ารู้ราคาที่สิบสองล้านสิบเอ็ดล้านสิบสามล้านอยู่อย่าง
อืม
ใช่ครับบางทีมันเป็นบอกต่อไปเรื่อยๆเนาะสัญญาเปิด
นี้นะครับ อ่าแล้วก็เกิดการปิดการขายไม่ลงนะครับก็ขายไม่ได้นั่นเอง
ค่ะ ทำให้เกิดล่าช้าไปด้วย
ดังนั้น ใช่ครับดังนั้นคำว่านายหน้ามืออาชีพเนี่ยหรือจรรยาบรรณตรงนี้ก็ต้องมีด้วยนะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็คือความตรงไปตรงมาเรื่องเอกสาร
ค่ะ
เรื่องเอกสารครับ
อะไรพวกนี้นะครับก็
อืม
ก็ต้องเกิดความตรงไปตรงมาต่อเจ้าของทรัพย์นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เขียนไปตามสัญญาหรือเงื่อนไขต่างๆนะครับส่วนตัวสุดท้ายที่พี่กุ้งพูดถึงก็คือการทำงานโคกับเพื่อนในหน้าด้วยกันมันต้องมีกติกาและจรรยาบรรณร่วมกันในการทำงานเดี๋ยวเรื่องหัวข้อนี้มันจะมีอยู่ใน
ใช่ ใช่ค่ะ
อี พี ติดต่อต่อไปนะพี่กุ้งพี่
อ่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งเนาะ เพื่อนๆก็ไปไล่ดูสำหรับคนที่ดู อี พี ลึกๆแล้วนะครับสำหรับใครที่มาดู อี พี แรกๆหรือเราเริ่มปล่อยคลิปนี้ออกไปก็รอติดตามเราไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาถึงหัวข้อที่สองนะครับ
ถ้าท่านใดอยากได้สาระดีๆการเป็นนายหน้ามือใหม่นะครับจนถึงเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชม อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ